Hi สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับแม่หมอออมมี่กลับเข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ ในวันนี้เราไม่ได้มาดูดวงกันนะคะ แต่ก็จะสอดแทรกเรื่องการดูดวงให้ทุกคนได้ฟังแบบเต็มๆคาราเบลกันไปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เลื่อนนิ้วผ่านมาเจอคลิปนี้หยุดดูฟังรับชมแม่หมอก่อนได้เลย ถ้าไม่ได้เสียหายเสียเวลาเสียเงินอะไรมากมายนะคะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน ในวันนี้แม่หมอจะมาพูดเรื่องการดูดวงโดยตรงเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบเรื่องการดูดวงอ่ะ คือคุณ ออกไปจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่ได้ให้ทุกคนต้องมาฟังคลิปนี้นะสำหรับคนที่ชอบดูดวง pick a card random นู่นนี่นั่นอะไรบ้างแหละชอบอ่านหนังสือชอบไปดูดวงกับหมอดูพ่อหมอดูอะไรเงี้ยคือดูได้หรือดูในคลิปอยู่ในออนไลน์ YouTube Face TikTok อะไรก็แล้วแต่ดูได้นะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนหนีนะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการดูดวงโดยตรงเลยนะคะ หลายๆคนบอกว่าแม่หมอเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นกำหนดระยะเวลาให้ได้ไหมล่ะโอ้ my god กำหนดไม่ได้หรอกค่ะลูกดวงอย่างนั้นน่ะ แม่หมอน่าจะไปเป็นแบบเทวดานางฟ้ามาเกิดแล้วค่ะมันจะกำหนดกันได้ยังไงว่าจะต้องเป๊ะๆวันนี้หรือมันอาจจะมีคนที่เขาแบบกำหนดให้ก็ได้ก็จริงนะที่แบบเข้าทรงองค์เจ้าอะไรแบบนี้ค่ะไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์องค์ไหนของใครเลยนะคะแต่ว่าจากที่แม่หมอสัมผัสมาบางทีอ่ะเขาดูแม่นนะอะไรเงี้ยค่ะเขาดูตรงนะแต่ไอเรื่องการกำหนดเวลาเขายังพลาดได้เลยบอกว่าจะเป็นเวลานั้นเวลานี้มันก็ไม่จริงเสมอไปอะค่ะมันก็ไม่ได้เป๊ะๆขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยอะขนาดนั้นนะมันยังไม่เป๊ะเลยค่ะเขายังดูพลาดเลยแม่หมอ ดูดวงต่อจากแม่นะ นะคะซึ่งแม่ศึกษาเรื่องดูดวงเนี่ยมาตลอดเลยอะ30 ปีแล้วนะคะนานมากนานมากเวอร์นะคะเขาชอบด้านนี้เนาะ ไปเจอกับตัวนะคะตัวเองเลยที่ มีไปหาฤกษ์หายามกับพระและพระบอกว่าอย่าแต่งเลยโยมเพราะว่าถึงขืนถ้าแต่งกันไปอะค่ะไม่จากเป็นก็จากตายสุดท้ายพ่อแม่หมอชีวิตตอนแม่หมอได้ขวบกว่าๆเองแล้วซึ่ง จากวันนั้นมาแม่ก็เลยเชื่อมาเรื่อยนะคะซึ่ง ดูคนนั้นคนนี้ตำหนักนั้นตำหนักนี้ทรงไล่กาชีวิตจาก อะไรก็แล้วแต่ความลายมืออะไรค่ะ บอกให้เกิดขึ้นเลย ที่ดูไปอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ นะคะมันเป็นไปไม่ได้หรือจะกำหนดเวลาให้คุณอ่ะไม่ได้ ให้กำหนด คุณก็คือไปหาแบบเป๊ะๆขนาดอันนี้บอกใต้คลิปได้เลยนะว่าถ้าเขามีนะคะสำนักไหนหมอไหนนะคะเพจไหน บอกใต้คลิปได้เลยว่าหู แม่หมอนี่มีนะฉันไปมาค่ะกำหนดวันศุกร์ที่18วัน เสาร์13อะไรก็แล้วแต่นั่นแหละเขาว่าฉันน่ะจะคู่แท้อ้าวบอกค่ะแม่หมอรับฟังจะแบบจะตามดูด้วยเลยค่ะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ไปเลยค่ะแบบเนี้ยจะไปดูเลยค่ะมากำหนดให้กันไม่ได้ขนาดนั้นว่าเป็นวันนู้นวันนี้อะไรที่มันจะเกิดเดี๋ยวนี้นะคะไม่ต้องถามว่ามันจะเมื่อไหร่ไหนเวลาอะไรแบบเนี้ยกำหนดให้ไม่ได้ขนาดว่ามีที่หลายๆคนเก่งกับแม่หมออีกนะเยอะกว่าอายุมากกว่าหลายปีนะคะกำหนดมายังดูเคลื่อนเลยค่ะ บางเขาก็ตรงบางครั้งก็มีความเคลื่อนไปบ้างนะคะไม่จะบอกว่าเอ้ยต้องวันนั้นวันนี้คร่าวๆได้ประมาณเดือนนี้นี่อะไรประมาณนี้เองนะคะและดวงของคนไม่ได้เหมือนกันสักคนเพราะไม่ได้เกิดขนาดเป็นแฝดกันดูยังเหมือนกันเลยค่ะ คือเขาไม่ได้กำหนดให้คุณจะต้องเจอเรื่องราวอะไรแบบพร้อมๆกันหลายๆคนต้องมาดู ไปเจอเหมือนกันอย่างที่ด้อมแม่หมอเนี่ยอาจจะไม่เจอในด้อมในทุกๆคนที่ดู100กว่าคนเนี่ยจะไม่ได้เจอทุกนะคะก็จะเป็น เวรแล้วแต่กรรมคุณดูในตามบุคคลด้วยบางคนมาผ่านดูแค่เล่นๆไม่ได้คิดอะไร ก็มีอะไรแบบนี้อีกเป็นหนึ่งนะนั่นแหละก็เลยเหมือนสิ่งที่ ไปได้รับฟังไปก็คงไม่เกิดขึ้นกับคุณจักรวาลก็ไม่เอาเรื่องราวดีๆอะค่ะคุณไม่ได้น้อมรับเกิดขึ้นคุณแน่นอนพูดเลยนะคะสามารถจะเกิดได้เลยไหมมันจะเป๊ะๆได้ 100% ที่ดูไหมก็ไม่ใช่เพราะนี่การสุ่มด้อมนะคะไม่ได้เกิดขึ้นแน่นอนอาจดูตามบุคคลน่ะบางเรื่องอย่างสมมุติการเงินการงานความรักสุขภาพที่มาดูกันนะคะก็ไม่ เป๊ะทั้งสี่เรื่อง จะ ตรงนั้นมันเรื่องเป็นลายของแม่หมอถ้าใครได้เข้ามาดูอะค่ะแม่หมอมั่นว่าเกิดขึ้นแค่ 80-90% เลยนะ แต่ถ้าเป็นการไพ่ไม่ว่าจะซีออราโอรากุลุแม่หมอคือ เป็น เป็นรายเดือนนะคะซึ่งจะเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะอันนี้การกำหนดให้ไม่ได้อาจจะกำหนด อะไรประมาณนี้ให้ลูกได้แล้วดูว่าบางคนสามารถเกิดขึ้นเลยก็มีบางคนอ่านจนคุณลืมไปก็ได้ อะไรแบบนี้คือไม่รอว่าเฮ้ยจะต้องขึ้นไหมในการดวงแม่งเจอ ของการดูจรรยาบรรณของพ่อหมอแม่หมอนะคะก็ดูให้ทำให้ จิตใจเราอะไม่ซ่านสมมุติว่าแฟนที่ห่างกันไปเดือนแล้วคุณเลิก ล้างกันไปห่างกัน คิดยังไงคุณ แม่หมอก็เปิดให้เขาคิดกับคุณแล้วคุณนี้ว่าในตอนนี้เขาคิดอะไรกับคุณ มันก็ความคิดของเขาตอนนี้ช่วงเท่านั้นเอง เพราะเกิดว่าคุณดูไปแล้วไปเขาได้ไปถามว่าตรงอย่างไพ่แม่หมอถูกไหมคะได้มาเป็นแบบเพอจอบล็อกแม่ได้เลย เพราะก็ไม่มีใครมาดูมาฟังบอกเลย นั่งพูดนั่งดูให้ ถือว่าเป็นบุญเป็นสายบุญทุกคนได้รู้ฟังกัน และมาดูคลิปและคลิปของแม่เข้ามาเลือก pick a card หรือนั่นแหละ เหมือนเราจิตใจเครียดเขายังคิดดีเรื่องรักหรือถึงแม้มันแค่ความคิดไม่ได้การกระทำก็ให้จิตใจลูกที่เข้ามาดีถูกไหมหรือบอกว่าไม่จริงคอมเมนต์มาได้หมอรับได้ค่ะถ้าใครพูดแรงแล้วมันโลกเกินไปแม่ขออนุญาตบล็อกทันทีโอเคตามนี้นะคะการหลักการสั้นๆง่ายๆของดวงนะคะใครบอกว่ามันเพ้อเจ้อก็ไม่ฟังว่าไม่ได้สร้างคลิปมาให้บุคคลเนี้ยค่ะเพราะก็ไม่เหมาะถูกปะตามนั้นนะคะโอเคสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน